คารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชาราม และ นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนทุกท่านค่ะ ดิฉันมั่นศิลป์ขวัญกล้าจนหรือนางสนธยากันทมูลนะคะ อายุ สี่สิบแปด ปี จิตอาสาสวนป่านาบุญแปดสังกัดภาคเหนือเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทนะคะ วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้าน ซึ่งเป็นการบ้านสดๆที่ได้รับเมื่อเช้านี้เองนะคะ คือเช้าวันนี้เรามีการนัดหมายกันเพื่อที่จะไปพูดคุยในผู้ร่วมดำเนินรายการอาหารเพื่อจิตสบายห่างไกลโรคเพื่อที่จะได้นำ ความคิดเห็นไปพูดคุยกัน ในห้องอปริหานิยธรรมนะคะแล้วก็ตั้งใจมากเลยก็ หกโมงครึ่งเปิดประตูมา พี่สาวขับรถมาจอดหน้าบ้าน จะไปส่งลูกชายไปโรงเรียนเพราะเห็นว่าฝนจะตก จะตกนะคะไม่ได้ตกนะคะลูกชายก็บอกว่าเขาจะปั่นจักรยานไปเองไม่ต้องไปส่งถ้าฝนตกค่อยไปส่งโอเคเราก็เห็นด้วยอย่างนั้นนะแต่พี่สาวก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยยอม แต่ก็แต่ก็ยอมนะคะลูกก็ปั่นจักรยานไปละ ปัญหาก็คือว่าที่มาที่บ้านเนี่ยเขาก็จะแบบมาเก็บผักมาทำอะไรแบบเยอะมากเลยนะคะปกติเนี่ยเราเนี่ยเมื่อมีนัดที่จะต้องไปเข้าซูมหรือไปทำอะไรเนี่ยเราก็จะปลีกตัวไปเลย เราก็จะไม่สนใจเขาว่าเขาทำอะไรนะคะซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยทำแบบนั้นแล้วก็ได้พิจารณานะคะในการทำเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยก็มีความรู้สึกฝืดๆว่า เราเนี่ยน่าจะ แบบน่าจะ น่าจะมีการปฏิสัมพันธ์กับพี่สาวใช้โอกาสนี้ที่เขามาบ้านเราเพื่อที่จะมาเก็บผักมา ทำอะไรที่สวนเราเนี่ยเพราะว่ามีประเด็นคือ หนูทำกสิกรรมไร้สารพิษมาแล้วก็ใช้ชีวิตจิตอาสามาตอนเนี้ยประมาณเกือบสิบปี แรกเริ่มเนี่ยพี่สาวเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ต่อต้านแล้วก็ไม่อยากให้เราทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าให้เราไปทำมาหากินไปหาเงินเยอะๆอะไรประมาณอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งความคิดเห็นนี้ขัดแย้งกันมาโดยตลอดพวกเราขัดแย้งกันรุนแรงถึงขนาดไม่พูดกันสองปีนะคะด้วยความที่ว่า เออเราสองคนเหมือนกันคือเป็นการเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วทีนี้ เหตุการณ์ที่เราเอาแต่ใจตัวเองก็คือว่าเมื่อเขามาเนี่ยเรามีธุระที่จะต้องทำเนี่ยเราจะไปสนใจธุระของเรามากกว่าที่จะมาสนใจเขา เสร็จแล้วเมื่อเราได้ปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนท่าทีของเราจากที่เราเราเออเธอจะทำอะไรก็ทำฉันจะทำส่วนของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเปลี่ยนมาเป็นใส่ใจเขาเดินตามดูไม่ต้องถึงกับเดินตามค่ะประมาณว่าเออจะเอามะละกอไหม จะเอาบวบไหมเอาแตงกวาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้รู้สึกว่า เขามีความ เอ่อเหมือนกับ เหมือนอาจารย์พูดเลยค่ะว่าอาจารย์บอกว่า เมื่อเรามีความขัดแย้งกันกับคนที่สำคัญในชีวิตเนี่ยเรานิ่งได้มากเท่าไหร่เขาก็จะนิ่งได้มากที่สุดเขาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูทำได้ก็คือว่าหนูนิ่งแล้วหนูก็ทำตามหน้าที่ไปแม้จะขัดใจว่าหนูยังไม่ได้เข้าประชุมกับพี่น้องหนูก็วางใจค่ะว่าเนาะพี่น้องก็คุยกันได้เราก็ยินดีที่พี่น้องจะแบบมติหมู่ว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะแล้วทีนี้ เราก็แบบไม่ดูนาฬิกาเลยนะคะว่ามันจะผ่านไปกี่นาทีนาทีกี่โมง จนสุดท้ายเกือบแปดโมงค่ะพี่สาวก็แบบเรียบร้อยแล้วเธอก็แบบโอเคผ่านไปเราซึ่งระหว่างนั้นนะคะเราก็ได้ ถ้าภาษาเราก็คือเป็นการสนทนาธรรม แต่ภาษาของเขาก็คือว่าการได้ปรับทุกข์การได้พูดคุยการได้ปรับจูนความคิดซึ่ง เห็นหนูแรงแบบนี้ที่หนูก็คล้ายๆกันนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองแต่ของเขาจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแต่เรากำลังจูนเพื่อที่จะเข้าหากันตอนนี้ที่หนูนะคะได้ยอมรับได้รู้สึกเห็นผลดีของการทำกสิกรรมของหนูมากแล้วนะคะถึงกับต้องแบบเมื่อกี้ประโยคแรกที่เขาพูดกับหนูนะคะตอนที่มาถึงบ้านเนี่ย ฉันจะไป โครงการหลวงไปซื้อผัก ฉันจะไป ศาลามังสวิรัติคือชมรเรานี่นะคะไปซื้อ อะไรอย่างเงี้ย เอานี้ดีกว่าเปลืองน้ำมันขึ้นมาบ้านเธอดีกว่าใกล้ดีแล้วเขาก็รู้สึกแบบรู้สึกดีในการที่ได้เก็บผลิตผลจากผลงานการทำกสิกรรมของหนูเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ทักว่าเอออันนี้ก็มีเหรออันนั้นก็มีเหรอ อย่างแรกที่เขาไปเดินไปเก็บคือดาวดอยค่ะต้องเก็บมากำใหญ่ๆเลยนะคะเขาให้เหตุผลว่า ตู้เย็นเขาเนี่ยไม่มีอะไรเหลือละ แล้วทุกครั้งที่เขาเก็บดาวดอยไปเนี่ยมันอยู่เกินอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยความประหยัดของเขาที่แบบ ไม่ต้องเปลืองน้ำมันไปไหนอะไรเงี้ยอยู่บ้านแบบว่าเขามีดาวดอยเขารอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูก็ได้รู้สึกแบบว่าโอ้แบบ มันเป็นการแม้หนูจะไม่ได้ร่วมประชุมกับพี่น้องมันเหมือนเสียแต่หนูกลับรู้สึกว่าหนูได้ลด ลดความเอาแต่ใจตัวเองที่อยากจะไปประชุมกับพี่น้อง มาดูจิตวิญญาณของคนสำคัญในชีวิตแล้วก็ อ่าไม่ได้เชิงช่วยเขานะคะหนูไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยแต่หนูช่วยตัวเองที่ได้ทำให้จิตใจหนูเนี่ย อ่าอ่อนลงเย็นลงแล้วก็ไม่อยากกระด้าง ไม่ไม่ปฏิบัติกับเขาแบบ แบบอ่าแบบเมื่อก่อนคือเปลี่ยนท่าทีมันก็เลยทำให้เหมือนปฏิสัมพันธ์ของเราก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับแต่ก็มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะอีกสักพักก็จะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอีกซึ่งหนูก็พร้อมรับทุกสถานการณ์นะคะที่เล่าให้พี่น้องฟังก็คือจากนั่งฟังการบ้านที่น้องมาเนี่ย ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยฮะได้ทำให้ confirm หรือว่ายืนยันกับการตัดสินใจครั้งนี้ของตัวเองว่าทำถูกแล้วทำดีแล้วแล้วก็จะเพียรทำต่อไปตามคำสั่งสอนของอาจารย์นะคะรู้เพียรรู้พักรู้จักยึดมั่นถือมั่นน้อยลงแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ มั่นศิลขวัญพี่ว่าเป็นเรื่องเรื่องราวที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ นี่นี่ตัวที่ว่าเราลดคำว่าลดอัตราเนาะลดอัตรา ของเราลงแล้วเราก็ประมาณการกระทำที่พอเหมาะด้วยพอเหมาะระดับไหนเนี่ยก็ประเมินจากความผาสุกของเรานี่แหละนะคะ ว่าพอเราประมาณแบบนี้ประมาณที่จะทำทำสิ่งนี้ เพราะว่ามันต้องมีมีตัวเลือกใช่ไหม มันมีสองอย่างให้เลือกแล้วเราเลือกเลือกทำสิ่งใดแล้วเลือกทำสิ่งนั้นแล้วมีความ ผาสุกหรือสงบในใจมากกว่าเนี่ย เรา นี่นี่ก็เป็นความกล้าในการที่เราจะประมาณการกระทำที่พอเหมาะของเราก็คืออ่าตรงนี้เราไม่ได้มีตัวยึดมั่นถือมั่นแล้วเพียงแค่ว่าเรามามาประมาณให้พอเหมาะนี่ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ลดลดอัตราตัวตนของเราที่เรารู้ว่ามันเคยมีนะคะ เราเปรียบเทียบกับอดีตว่ามันเคยมีอ่าแล้วมีมากด้วยเนี่ยนะคะ อ่าตอนนี้พี่พี่ว่า นี่เป็นนี่เป็น เป็นผลหนึ่งของความเพียรที่มั่นศีลขวัญเพียรปฏิบัติมานะคะแล้วก็ทำอย่างยึดมั่นถือมั่นด้วยเหมือนกัน ยึดในความคิดเห็นของเราว่าเราจะทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่แหละอ่าตรงนี้เนี่ยก็คือเรายึดเรายังไม่ได้วางนะเราไม่ได้วางตัวนั้นแหละเรายึดยึดปฏิบัตินะยึดปฏิบัติที่เราคิดว่ามันเป็นทางที่ถูกตรงของเราแล้วเราก็ เอ่อณเวลาหนึ่งก็เกิดผลนะเกิดผลกับคนรอบข้างที่ว่า สุดท้ายในการปฏิบัติมีคำที่อาจารย์ สอนพวกเราบ่อยๆก็คือถ้าเรายังทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ในการที่จะบอกใครๆหรือให้ข้อมูลเราก็ทำตัวอย่าง ที่ตนให้ดูนะคะนี่ก็คือผลของการทำตัวอย่างที่ตนของมั่นสิงขวัญนะคะค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ อ่าเชิญพี่น้องได้ค่ะ
อนุโมทนากับมั่นศิลขวัญค่ะ อ๋อ รู้แล้วเหตุผลว่า <laughs> ทำไมไม่เห็นมั่นในเช้านี้นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ายังไงเราในกลุ่มแพทย์วิถีธรรมของเรา เราก็เอามติหมู่อยู่แล้วใช่ไหมคะ เออ มั่นศิลขวัญก็รู้ว่า เอ่อ วางใจในเรื่องของมติหมู่เรายังไง เอ่อ เราก็เอาตามมติหมู่ที่ตกลงกันในการประชุม <laughs> แม้มั่นจะไม่ได้เข้ามานะคะ ค่ะ แต่การได้เชื่อมร้อยวิญญาณกับพี่สาวนี่มันไม่ใช่โอกาสที่จะหาได้ง่ายๆใช่ไหมคะ พอดีมันเป็นโอกาสที่ให้มั่นได้มาตัดสินใจในเช้านี้ เพราะมันมีสิ่งหนึ่งซึ่งมั่น <laughs> อยากจะทำ แต่มั่นก็ได้ล้างตัวจะเอาตามใจตัวเองเนาะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ อนุโมทนากับมั่นศิลขวัญค่ะ